นะครับก็
นิมิตสร้างวัด ไม่ใช่มีแต่วัดอย่างเดียวนะครับ ในนิมิตสร้างวัดมีการสร้างโรงเรียน แต่วัดเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างรวมทั้งสิ้นจนถึงวันนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบล้านบาท จากศูนย์ เป็นศรัทธาของคนจำนวนมาก เมื่อเสียไปสองร้อยห้าสิบล้านกับการสร้างวัด จึงไม่มี โอกาสที่จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นเพื่อให้เป็นไปตามพระบรมราชโองการของพระแม่เจ้า วัดจึงต้องดูแลโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลนี้ โดยเริ่มต้นเมื่อปีห้าแปด มีอยู่สี่โรงเรียน ตอนหลังยุบไปหนึ่งโรงเรียนเหลือสามโรงเรียน ตอนผมมาใหม่ๆก็ถามพ่อหลวงจิต พ่อหลวงจิตท่านเสียไปแล้ว ว่าโรงเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะโรงเรียนวัดวังสแกงซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดอยู่ พ่อหลวงจิตบอกตอนนี้ครูเขาไปหมดแล้ว ที่จ้างมาเพราะว่า ไม่ได้จ่ายค่าจ้างเขาสองเดือน เขาไปหมดแล้ว ผมก็ต้องไปธนาคารไปถอนตังส่วนตัวมา สามหมื่นหกพัน บาท แล้วให้พ่อหลวงไปตามครูกลับมา บอกว่า สามหมื่นหกพัน จ่ายย้อนหลัง เดือนถัดไปเดี๋ยวคิดดูก่อน เดี๋ยวหาทาง นั่นคือจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ต้องทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินมาจ้างครู เพราะว่า บางโรงเรียนในยุคนั้นน่ะ มีครูสามคน ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ครูหนึ่งคนสอนสองชั้น สอนทุกวิชา จะสอนกันได้ยังไง ลูกหลานเราจะเอาความรู้ความสามารถ เอาศักยภาพในการแข่งขันมาจากไหน เมื่อเป็นเช่นนี้วัด โดยพระบรมราชโองการของพระแม่เจ้าเราก็จำเป็นที่จะต้องทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินมาจ้างครูช่วยสอน จนถึงทุกวันนี้ได้ทำมาสิบปีแล้ว พัฒนาขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งเวลานี้เราจ้างครูได้เก้าคน ทุกเดือน ทั้งปี เราต้องใช้เงินประมาณหนึ่งล้านบาท วัดต้องหาเงินประมาณหนึ่งล้านบาท เพื่อให้ลูกหลานเราได้เรียนหนังสือ ในลักษณะที่สามารถจะ มีความรู้ มีความสามารถโตขึ้นเป็นคนดีได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องหาเงินปีละล้านบาท บางปี รอขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมือง มีเงินเข้าบัญชีสามแสนบาท ขาดอีกเจ็ดแสนบาท ไม่อยากมาเลย แต่ต้องมา แต่กินข้าวยังไม่ทันเสร็จนะ มีเงินเข้าบัญชีอีกแปดแสนบาท ปีนั้นรอด ปีนี้ก็เหมือนกัน บอกบุญไปเดือนหนึ่งนิ่ง เหลืออีกสามอาทิตย์ ทยอยเข้ามาเหลืออีกสองอาทิตย์ก็ได้ประมาณสามแสน แต่ว่าบารมีพระแม่เจ้าแล้วก็ศรัทธาของผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่เล็งเห็นความสำคัญของอนาคตของลูกหลานเรา ทุกคนก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปีนี้ อ่ะ หนูมามาหาลุงนี่ หนูมาหาลุงนี่มา มาเร็ว หนูอยู่ชั้นอะไรครับ
ปสี่
ปสี่ทำไมตัวเล็กนักอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลุงจะให้หนูอ่านเลขนะ ถ้าหนูอ่านไม่ได้นะลุงไม่ให้ตังค์เลยนะ นะอ่านให้ถูกนะ อาตกหล่นเดี๋ยวเพื่อนๆไม่มีตังค์เรียนหนังสือไม่รู้นะ เอานะหนูอ่านเลยนะ ว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ปีนี้ปสี่แล้วนะ
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท เก่งมาก ลูกหลานเรารอดไปอีกหนึ่งปี ปีนี้ได้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทที่แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คละเอียดอีกทีแต่ว่าคิดว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์นี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับที่ได้กรุณาเป็นผู้แทนท่านผู้ว่ามาท่านผู้ว่าท่านติดภารกิจไปปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับที่มาร่วม ขอบพระคุณพระคุณเจ้า
มีบริจาคสมทบด้วย
โอ้สน.เวียงหนองล่องท่านท่านผู้กำกับขอบพระคุณมากครับ ก็ขอให้ วัดขออยู่ สองสามอย่างเท่านั้นเอง อย่างที่หนึ่ง ขอให้ครูบาอาจารย์เนี่ยทุ่มเทเอาใจใส่ใส่จิตวิญญาณครูให้ความรู้ความสามารถแก่ลูกหลานเราให้เต็มที่ สัญญาไหมครับ ให้สัญญาไหม ให้สัญญานะ อย่างที่สอง ผู้ปกครอง ต้องช่วยกันกำกับดูแลลูกหลานเราตอนอยู่ที่บ้าน เพราะอยู่กับครูแค่วันละ แปดเก้า ชั่วโมงแต่อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่กับผู้ปกครองที่บ้าน ในเวลาที่เหลือและในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ช่วยดูแลลูกหลานเราสอนลูกหลานเราให้เป็นคนขยันหมั่นเพียรอดทนมีวินัย อย่างที่สาม ลูกๆหลานๆเนี่ยนะ ต้องตั้งใจเรียนนะ ไม่งั้นปีหน้าลุงตายเลยเนี่ยลุงไปหาตังมาให้พวกเราเรียนหนังสือ เกิดพวกเราไม่ตั้งใจเรียนลุงไปขอตังค์ไม่มีใครให้เลย ต้องตั้งใจเรียนนะ สัญญากับลุงไง เงียบ ปีหน้าไม่มีตังค์แน่นอนสัญญาไหม ใครสัญญายกมือ โอ้เอาใหม่ใครสัญญายกมือ นั่น เอานะ ปีนี้รอดอีกหนึ่งปี แล้วบริหารโดยคณะกรรมการที่พ่อหลวงเป็นประธาน ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นกรรมการผู้แทนผู้ปกครองโรงเรียนละหนึ่งท่านเป็นกรรมการ ท่านเจ้าวาดและผมเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการพวกเราจะดูแลการใช้จ่ายเงิน ให้มีเหตุมีผล แต่ขอให้พวกเรารับทราบว่าหนึ่งล้านบาทไปกับการจ้างครูช่วยสอนทั้งปี ที่เหลือจะเป็นเป็นอุปกรณ์การศึกษาอะไรที่จำเป็นที่ขาด แล้วก็เผื่อไว้วันข้างหน้าด้วยเพราะว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้แล้ว นะไม่มีใครรู้ว่าอนาคตเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ได้รับบุญร่วมกันพระท่านได้ให้ศีลให้พรไปแล้วก็ขอให้พรนั้น ทุกท่านรับไปแล้วก็เอาไปดำรงชีวิตให้มีความสุขนะครับให้มีความสบายกายสบายใจแล้วก็ ใครไม่ได้เลือกตั้งเดี๋ยวก็ไปเลือกซะนะเดี๋ยวก็หาว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ถวาย ท่านจะทำพิธีประเคน
ใครนะ โอ้ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเขียนไปหมด
ไหวไหมไหวโอเคไหมโอเคไหม ครับ ครับขอเรียนเชิญครับ พล ตำรวจตรี บุญยวัฒน์เกิดกล่ำนะครับผู้บังคับการภูธร สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนครับได้ประเคนปัจจัยนะครับสมทบนะครับ และสภ.เมืองเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับประเคนประเคนครับ ทั้งสองครับประเคนครับ
องค์ที่สองครับ
องค์ที่สองครับ ครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ขอเรียนก็ขอนิมนต์กับ พระสงฆ์พิธีทุกรูปนะครับ ไป ฉันภัตตาหารเพลที่ กุฏินะครับ หอฉันนะ กุฏินะครับ และขอเรียนเชิญนักเรียนทุกท่านนะครับและผู้ปกครอง ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ รับประทานข้าวซอยนะครับที่หลังหน้าวิหารนะครับ
จะไป กลับไปปูนะ เอ้าเรารู้ว่ามาสวดกินยาทำไม ตูดร้อนเลย สามอาทิตย์นะลุงตุ๋ย บอกนายอำเภอเลยนายอำเภออยู่เนี่ย เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันถ้าจะลุกไม่ไหวนั่งนานๆ สัญญาณหาย พูดกันรู้กินนี่
ติดโต๊ะยาวติดโต๊ะไม้ยาว เดี๋ยวข้าวซอยไปเสิร์ฟเลย
ที่นั่งเรือปหกกับปสาม
ใช่ครับใช่เราเอามาตะแกรงเดี๋ยว
เดี๋ยวเช็คดีนะเช็คดี ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เปลี่ยนเปลี่ยนไม้ดีไหม ไม้ในกล่องมีอีกไหม จะเจ้ามันเช็คอยู่นะ ดีอยู่นะไม้อะ
ครับ
เมื่อเช้าก็ยังสวดอยู่เลย
ก็ เรียนเชิญขยมยมขยมนะครับคนรถของพระสงฆ์นะครับขยมทุกเจ้านะครับโอ้ยง่ายขยมทุกเจ้ามาเอาสั่งไปสั่งรถกำเนิดครับ วันนี้ครับ
แม่เดี๋ยวก็คน ลุงทอง
ครับ ครับเชิญผู้ปกครอง ทั้งครูนักเรียนทุกท่านนะครับ มาเพียงเข้าซอยเข้าซอย ไปหน้าวิหารนะครับ
อ๋อ
แม่ศรัทธาขนาดไหน
อันนี้ผมเปิดตลอดชีวิตหลังทำวัดเสร็จประมาณหกโมงกว่าเจ็ดโมงก็ครับ
ครับครับครับเพื่อวันนั้นเราลูกน้องมามามาไหว้พระเจดีย์ครับ แล้วก็ ไหว้เจ้าแม่จ๋าวันที่มาที่ผมย้ายมาใหม่ที่ปากแดงมา เข้ามา พระที่ไหนต้นพระที่ไหน
ท่านเป็นอาจารย์
อ๋อท่านจะอยู่ในตรงนี้
ที่เกิด มาวัด
ทักทายผมนะครับ ไปครับเจ้าวัด ครับเดี๋ยวถ้าไหนผมโทรโทรมานำนมัสการท่านนะครับนำเรียนท่าน ว่าจะเอาวัตถุประสงค์
ถวายทุกนี่กันเนี่ย ตัวจะตายกี่ร้อยเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ซื้อร้านประจำถ้าถ้าซื้อร้านนั้นแพง เราซื้อร้านประจำ มัน
พอเราปิดปิดอันเดียวหมดแล้วกันพอเดินพอเดินปิดปิดปิดจานเดียวเนี่ยหมดหมดหมด
นี่ได้รับ อันนี้เป็นไฟเป็นตู้ ตู้ร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวไปแล้วมันไปกินข้าวซอยเนอะข้าวซอยไก่ติมเนี่ย